บอลเปิดมาให้วองซีโฮ วองซีโฮยัดเข้ามาตรงกลางชางเฮจินออกไปที่วองซีโฮ เปิดด้วยซ้ายลูกนี้แล้วก็โอ้โหพยายามฟ้องแฮนด์บอล ผู้ตัดสินไม่ให้ครับให้เป็นแค่เตะมุมโอ้โห
โอ้โห
ดีแล้วเกมนี้ไม่มี VAR
โอ้โหเกมที่แล้วฮ่องกงที่ไปเจอเวียดนามเนี่ย <laughs> ที่แพ้เนี่ย1-0เนี่ยก็เสียจุดโทษนะครับ
ดูว่าโดนยังไง
เปิดมาของวองซีโฮครับแล้วบอลหมุนแล้วหมูเช็ค
ก็เก่งแขนนะครับเฉลิมศักดิ์
ใช่ครับ โอ้มาฮามาเนี่ยพยายามจะฟ้องเอาจุดโทษนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินให้เพียงแค่ลูกเตะมุมครับเอาครับลูกเตะมุม
แต่มุมของฮ่องกงเปิดเข้ามาตรงกลางแล้วก็ลูกนี้แต่งยังไม่ยิงครับวองซีโฮออกบอลมาทางด้านซ้าย เล่นกันสั้นๆวองซีโฮตวัดมาลูกนี้ไทยสกัดทิ้ง ฮ่องกงบดหนักเลยนะครับจะเอาประตูตีเสมอให้ได้ แล้วก็ลูกนี้จะทุ่มไกลเข้าไปในกรอบเขตโทษเลยนะครับอูจุนหมิง ทุ่มเข้าไปมงแล้วก็เคลียร์ยังไม่พ้นอันตรายแมทออมงไปอีกทีหนึ่งตรงกลางลูกนี้รับได้แล้วชัดชัย ดึงช้าไปก่อนเลย ก็ยิ่งทำเขาไปขวางชัดชัยแบบนี้ ก็ยิ่งทำให้มันเวลามันช้าไปนะครับวีระเทพ โดนแย่งไปได้โดยมาฮาม่า มาม่าเจอกับวีระเทพยังสดด้วยกันทั้งคู่โอ้โหเร็วกว่าครับมาม่าหลุดมาแล้วเปิดเข้ามาโอ้โหชัดชัยก็ยังเซฟไปได้อีกครับโอ้โห
ต้องชมความไวนะครับของมหามานะครับไปตัดบอลจากวีรเทพได้นะครับพยายามเปิดให้กับแมตต์ออครับแต่ว่าชัดชัยยัง เซฟไม่ได้ครับ อ่านเกมได้ดีครับดูครับความเร็ว speed นะครับมามากระชากหลบวีรเทพไปได้ครับผ่านไป แล้วก็จ่ายมาลูกนี้ก็จะให้แมตต์ออนะครับแต่ว่าชัดชัยอ่าน